นี่ก็ตรงกับ วันพระนะวันพระใหญ่ด้วยนะ ให้เราสมาทานศีลเราเนาะตั้งใจ สมาทาน <coughs> ศีลห้า ก็ได้ ศีลแปด ก็ได้เหมือนกันนี่ก็สมาทานวิรัต นั่นคือศีลนี้ เราสมาทานจากพระ พระก็เป็นผู้ที่ ให้ศีล เรา เป็นพยาน ในการสมาทานศีล แต่ว่าถ้าเรารู้จักเรื่องของศีลแล้วเนี่ย เราก็สมาทานเอง ตั้งใจ <coughs> จะอยู่ที่บ้านที่วัดก็ตาม อยู่ที่ไหนก็ตามวันนี้เราก็รู้จักว่า เป็นวันพระ เราก็สมาทานศีล8ประการก็ได้ เหมือนพระมหาชนกนะ ท่านขึ้นเรือสำเภา จะไปอีกเมืองหนึ่ง วันนั้นท่านก็ทราบอยู่แล้วเป็นวันศีลอุโบสถ ท่านก็สมาทานศีลอุโบสถ แล้วก็เรือนั้นก็อับปางลง แต่ท่านก็รอดชีวิตมาได้ด้วยความเพียร <coughs> ในบุญบารมีก็ไปถึงฝั่งได้ เรียกว่าสมาทานวิรัติ แก้คำบาลีสักหน่อยเนาะ คือเราสมาทานเองเนี่ย นะและตัวเองเราเรียกว่าบาลีว่าสัมปัตตวิรัติ ถ้าสมาทานกับพระเรียกว่าสมาทานวิรัติ สัมปัตตะ สมาทานด้วยตัวเองสัมปัตตวิรัติ
สัมปัตตวิรัติคือคนเดียว
คนเดียว ถ้าสมาทานวิรัติก็คือพระให้ศีล
อ๋อ
สมุเฉทวิรัติมันก็ว่าเด็ดขาดละ ยังไม่ใช่มาพระโสดาบัน ก็มีศีลห้าเป็นปกติไม่ต้องสมาทาน นะ เป็นปกติในใจเลยอันนี้สมุเฉทวิรัติ ต่อไปก็จะได้ฟังธรรมะกันนะก็ ทำสมาธิไปด้วยนะทำสมาธิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมัง สังฆังนะมัสสามิ อิโตปรังสกะ จังธโมโสตโพติ โอกาสตอนนี้ไปก็ฟังธรรมะ ฟังธรรมะเพื่อให้เกิด ปัญญา ปัญญา ในทางธรรมะ คือรู้แจ้งความจริงหรือว่ารู้จักความเป็นธรรมดา ตอนนี้จิตของเราเนี่ยมาถือยึดในร่างกายนี้ เมื่อมีรูปนี้ก็มีนาม ก็ยึดในรูปนาม ว่าเป็นตัวเป็นตน อันนี้เป็น ธรรมดาของจิตที่ยัง ไม่เข้าใจก็เป็นอย่างนั้น แต่ธรรมดาแบบนี้มันยังเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอยู่ เพราะว่าจิตมีตัณหา มีอุปาทาน ทุกข์ก็เกิดขึ้น ถ้าเดินในศีลสมาธิปัญญา เราทำลายกิเลสได้ นิโรธก็เกิดขึ้น นิพพานเกิดขึ้น นั่นเอง เราต้องมาฝึกมาปฏิบัติสักก่อน เข้าไป เราต้องมาฝึกเรามาปฏิบัติ ภาวนา อันนี้สำคัญมาก เพราะอะไรสังขารนี่ มันก็ไม่แน่นอนเราไว้ใจอะไรไม่ได้ สังขารสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งเนี่ย ไม่แน่นอนมันจะอยู่กันได้ขนาดไหน ว่ามันเสื่อม อยู่ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ตั้งแต่เสื่อมตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมานั่นแหละ บางที เรา ไม่ต้องการความแก่เจ็บตาย แต่เราต้องการความเกิด แต่เกิดขึ้นมามันต้องมาแก่มาเจ็บมาตายเหมือนกันมันคู่กันไปอย่างนี้ หลวงพ่อชาท่านก็พูดแบบปัญญาเนาะ ถ้าเราจะร้องไห้ จากความสูญเสีย บุคคลที่เรารัก เสียใจทำไมเราไม่ร้องไห้ตอนที่เขาเกิดมาล่ะ <coughs> ตอนเกิดมาเราก็ดีใจ ใช่ไหมจิตมันก็หลงไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดมามันเอาอะไรมาด้วยหลายอย่าง เอาความแก่มาด้วยความเจ็บความตายมาด้วย พระพุทธเจ้าจึงสอน โอวาทครั้งสุดท้ายปัจฉิมโอวาทว่า ให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดสังขารทั้งหลาย ทั้งปวงเนี่ยมันมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ เป็นพระอรหันต์มีบารมีมากที่สุดแล้ว นะมีทั้งอิทธิมีฤทธิ์มีความรู้พิเศษ แต่ว่า ไอ้ตัวสังขารเนี่ย มันคนละอย่างกัน สังขารคือรูปนามนี้มันเป็นธรรมชาติอย่างนี้ มันต้องเสื่อมไปอย่างนี้ มันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นได้ พระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้าย มี ปัญญามากมีฤทธิ์มาก สังขารของท่านก็ไม่เหลือเหมือนกันนะ ใช่ไหม 2568 ปีแล้วเนี่ยท่านก็มรณภาพนิพพานไปแล้ว พระสิทธิสาวกก็เหมือนกัน จนถึงครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันของเราท่านเก่งท่านเป็นพระอรหันต์ท่านมีความรู้แต่สังขารเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราจะให้มันอยู่ตลอดไปไม่ได้ แต่ก็มีครูบาอาจารย์ที่อายุถึง126 ปีก็มีนะ <coughs> ก็มีเหมือนกันอายุยืน แต่ยังไงก็ตามก็ เสื่อมสิ้นไป พังทลายไปสังขารเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของเซลล์ ที่ มีการ แบ่งตัว จาก2เป็น4 4เป็น8เพิ่มทวีคูณเรื่อยๆจำนวนมากมายหลายล้าน แต่ว่า เขาก็ต้องการอาหารออกซิเจนต้องการอาหารไปเลี้ยงหล่อเลี้ยง ในเซลล์ แล้วเซลล์เหล่านี้มันก็เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวัง ทานไม่ระมัดระวัง ไม่ให้ ร่างกายเขาพักผ่อนเพียงพอก็เสื่อมเร็ว เสื่อมเร็วเสื่อมช้าก็อยู่ที่ การดำรงชีวิตของเราแล้ว ร่างกายก็ไม่รู้อะไร อย่างนั้นก็เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย เราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ฉันทานอาหารให้เพียงพอไม่เป็นโทษ ออกกำลังกาย สำคัญทางจิตใจล่ะ ก็ต้องไม่มีความตึงเกินไป ในทุกอย่าง เราจะแสวงหาทรัพย์ก็ไม่ตึงเกินไป นะ ไม่มากเกินไป เพราะว่าคนในโลกนี้บางทีก็แสวงหา ทรัพย์มา แสวงมาแล้วก็อายุมากก็เอาทรัพย์นั้นเข้ามารักษาร่างกายอีก ร่างกายก็ต้องเสื่อมไป นี่ถ้ามันมากเกินไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็จะไม่ฉลาดเท่าไหร่ พระพุทธเจ้ายังสอนให้มาแสวงหาธรรมะ ดีกว่า ในเมื่อเรายังอยู่ทางโลกอยู่ต้องแสวงหาควบคู่กันไป ทางการดำรงชีวิตของเราพอสมควร บางคนเกิดขึ้นมาก็อยากจะร่ำรวย <coughs> อยากจะร่ำรวยอย่างเดียว อยากจะมีอะไรมากๆในโลกนี้ แต่ถ้ามีได้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าให้มันถูก ต้องในศีลธรรม แต่สิ่งที่จะหมดไปก็คือเวลา ท่านจึงได้พูดว่า เราได้เงินไปแต่เสียทอง เสียของมีค่าก็คือเวลา ที่มันไม่เคยหยุด นะเวลานี้ไม่เคยหยุดอยู่เลย เราไม่ใจเข้าเราไม่ใจออก ร่างกายมันเกิด เหลือลมหายใจน้อยลงไปอีกแล้ว เรานั่งอยู่นี่หายใจเข้าหายใจออกก็ยุ่งก็สั้นลงไปสั้นลงไป ให้เราได้พิจารณาไม่ประมาท แต่เราก็รู้ว่ามันจะต้องตายละ แน่นอน มันก่อนจะตายเราจะต้องเอาร่างกายนี้มาสร้างความดี มาทำบุญใส่บาตร ช่วยเหลือคนยากไร้ ช่วยเหลือ บริจาคเครื่องมือแพทย์ก็มีบางคนก็ คิดถึงชีวิต ร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยโรคเจ็บป่วย ไม่รู้จะต้อง พังทลายไปเมื่อไหร่ ก็ทรงเห็นสงสารคนที่มันทุกข์ยากลำบากเหมือนกัน ตามโรงพยาบาลก็บริจาคเครื่องมือแพทย์เครื่องช่วยหายใจ ราคาก็จะถึง500,000ก็มี ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าต้องการ2เครื่องเขาก็มีศรัทธาบริจาคไป2เครื่อง ก็จะช่วยยื้อชีวิตของคนอีกจำนวนมากเหมือนกัน นี่เพียงเมื่อมีร่างกายอยู่ ก็คิดมีเมตตา ต่อตัวเองต่อคนอื่นกรุณาช่วยเหลือ คนที่เขาได้รับทุกข์ ตามกำลังที่เราทำได้ และคนในโลกนี้ก็มีความดีทุกคน มีความดีแม้จะน้อยนิดนึงเราก็ อนุโมทนากับความดีนั้นนะ ของคนเราได้เกิดมาทุกดวงจิตนะ มีความดี ก็ต้องสาธุอนุโมทนา เราก็จะไม่ อิจฉาริษยาใคร ถ้าจิตของเรามันอิจฉาริษยาเนี่ยมันเกิดมาจะเกิดในตระกูลที่ต่ำ ไม่ได้เกิดในตระกูลสูง อานิสงส์ของความที่มีมุทิตาจิต เราจะเกิดในตระกูลที่สูงขึ้น เพราะว่าผู้ที่เราเป็นมุทิตานั้นท่านก็ต้องมีความดี เราก็ยินดีกับท่านอวยพรท่าน เมื่อท่านมีลาภท่านมียศ เราก็ไปอวยพรท่านสรรเสริญท่าน ในความดีของท่าน เราก็เกิดขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ในตระกูลสูงขึ้นมาตระกูลสูงก็คือจิตใจเนี่ย มันสูงมาก่อน จิตใจของเราไม่อิจฉาริษยา แม้ว่า คนที่ มีความดีเล็กน้อย เราก็อนุโมทนาสาธุทั้งโลกนี้เลย ผู้ที่เป็นเทวดา ก็มีความดีก็สาธุด้วยผู้เป็นพรหมก็สาธุด้วยอนุโมทนา พวกเรามาร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมมาปฏิบัติกัน7 วันแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ก็ทำกันมา นะทั้งในโลกนี้ก็อนุโมทนาสาธุนี่คือการแสดงมุทิตาจิต คือจิตที่อ่อนโยน เพราะเป็นธรรมชาติจิตเนี่ย มันไม่อ่อนโยนหรอก กิเลสมันทำให้จิตเราแข็ง ไม่อ่อน นะไม่น้อม มันแข็งไม่ก้มหัวให้ใคร ไม่ยอมใครแข่งขันกันใครดีกว่าก็จะอิจฉาริษยา หรือพยายามทำให้เขา เสื่อมเสียความสุขที่เขามีอยู่ เขามีลาภอยู่ก็ให้ลาภเขาหมดไปยศสรรเสริญสุขหมดไป นี่เป็นอย่างเงี้ย กิเลสมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นแต่ไหนแต่ไรก็มันก็เป็นอย่างนี้หมดละ มันอยู่แต่ในจิตแต่ละคนนั่นแหละ <coughs> แล้วเราก็มาฝึกในการเจริญพรหมวิหารสี่ใช่ไหม นี่เมตตา ต่อกัน เพราะอะไรเราเองก็ต้องการความรักเหมือนกันฮะ คนอื่นก็ต้องการความรักเหมือนกัน กรุณา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากลำบาก มี ทรัพย์มาก็แบ่งปันออกไป ทำไว้สิ่งที่ทำนี่มันอยู่ในใจนะ การที่บริจาค สร้างความดีและช่วยเหลือคนอื่นภายนอกแต่มันจะได้เป็นทรัพย์ภายในใจ เก็บเอาไว้นี่คนที่มีปัญญา ที่ฉลาด ก็การที่สร้างความดีสร้างทาน สร้างศีลเราสมาทานศีลเป็นสมตวิรัติ สมาทานศีลในตัวเองแล้วเป็นศีลก็ภูมิใจ ว่าเรามาศีลถึงวันพระเมื่อไหร่อยากจะถึงวันพระเร็วๆนะ เราจะสมาทานศีลห้าสมาทานศีลแปด มีอานิสงส์มากกว่าทาน เพราะทำได้ยากกว่า เมื่อมีทานมีศีลแล้วอานิสงส์ของทานศีลเนี่ยแหละความสุขใจ ความสุขใจเกิดขึ้นมา เราก็จะมีปัญญามองบางคนเขาก็เพียงพล้ำไปด้วยวิชาตัณหาอุปทาน ทำบาปไป เราก็ต้องให้อภัยนะให้อภัยได้ ไม่ซ้ำเติม เพราะจิตที่เขาหลงไปนั่นแหละ ไม่มีใครอยากจะทำอย่างนั้นแต่ว่า ไอ้ตัวความหลงตัวมีตัวมีตนมีความโกรธมีโลภไปหลงมากเนี่ย <coughs> มันทำให้เขาเผลอไปเหมือนกันนะ เผลอไป คิดไป โกงบ้าง โกงเพื่อนโกง ญาติพี่น้อง โกง ของหลวงของรัฐบาลแล้วก็ทำได้หมดอะหรือโมโหขึ้นมาโทสะเกิดมันชั่ววูบเดียวเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบเดียว ทุกอย่างก็เปลี่ยนได้ต้องระวังมากๆแต่ว่าต้องมีสติ แต่คนที่พลาดไปแล้วเราไม่ซ้ำเติมให้อภัย ว่าเป็นธรรมดาเหมือนพ่อแม่เนาะ ลูกจะทำพระผิดทำพลาดยังไงก็มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตาอุเบกขาต่อลูกนั่นแหละพ่อแม่ จึงมันก็เป็นพรหมของบุตรใช่ไหมเนี่ยบางอุเบกขาได้ยังรักยังอะไรลูกเสมอหายากนะเนี่ย นะหายากมากเลยใครจะมีจิตใจอย่างนั้นน่ะ ท่านจะรักลูกเราก็เจริญเมตตาเหมือนกับเรา มีบุตรอยู่ในครรภ์นั่นแหละทำอารมณ์อย่างนั้น ถ้าเรามีเมตตาอย่างนี้ก็เป็นเมตตาพรหมวิหาร <coughs> นะเมตตาพรหมวิหาร พยายามเจริญในพรหมวิหารสี่นี้อยู่เสมอละ เราจะทำให้กรรมฐานของเราที่เรามีอยู่นะ ไม่เสื่อม นะไม่เสื่อม พิจารณาถึงชีวิตว่าจะต้องตายต้องลมหายใจเข้าออกเอาเราก็มีเมตตากรุณาไว้ ปฏิบัติวันนี้จะต้องตายแล้วจะไม่โกรธใครไม่ปองร้ายใคร จะดีใจกับทุกคนที่มีความดีจะไม่ซ้ำเติมใคร ไม่เอาละชีวิตนี้ก็แค่นี้ หมดลมหายใจไปแล้ว สังขารนี้ที่เคยรักเคยชอบกัน มันก็ไม่ไหวแล้วนะ ก็ต้องเอาไปทำลายทิ้งไปเท่านั้นอ่ะ เพราะอุณหภูมิที่รักษาร่างกายนี่มันเสื่อมไปมันเย็นไปแล้ว มันก็เป็นของเชื้อโรคไปแล้ว ทำหน้าที่ย่อยสลาย มันก็ไม่ทันเอาทิ้งเอาไว้อย่างนี้ไม่ทัน นะก็ต้องเอาไปทำลายไปเผาไป ไปทำลายไปเป็นฟันไป ในอากาศไปก็กลับไปสู่ธาตุสี่ กองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็กลับไปให้พิจารณาเนี่ยนะ ตายไปแล้วก็เป็นอย่างนี้หมดไป เพราะฉะนั้นเราต้องเอากายเนี่ยมาสร้างความดี มาให้ทานมาสมาทานศีลมาฟังธรรมะมาปฏิบัติ ธรรม เจริญธรรม อานิสงส์ทานศีลก็เกิดความสุขใช่ไหมแล้วก็สวรรค์สักขะ แต่ว่าสวรรค์นั่นมันก็ยังมีความทุกข์อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่สุขไปซะอย่างเดียวเลยนะ เราก็ต้องมาถึงปฏิบัติเอามาถือพรหมจรรย์บ้างมาถือศีลแปด ในวันพระ มาปฏิบัติภาวนา คราวนี้เมื่อจิตสงบดีนะ กำลังสมาธิก็ถึง ปัญญาก็พร้อมที่จะเกิด พระพุทธเจ้าก็เทศเรื่องอริยสัจสี่ ทุกข์เป็นยังไง ผู้ที่มีศรัทธา ทำทานมาอย่างเต็มกำลังแล้ว มีทรัพย์มีสินอยู่ก็ไม่สะสมแล้วทำให้เกิดประโยชน์เอาไว้ในชาตินี้นะ แบ่งปันให้เรียบร้อยให้ลูกให้หลานมาทำบารมี บางคนเห็นไหมว่าเขามีศรัทธามากก็น่าสนับสนุนอนุโมทนาเหมือนกันนะ อย่างสองตายายอยู่ก็ยังอยู่สมถะ แต่ก็ยกที่ให้ทางโรงพยาบาลเอาเงินให้อีกจำนวนหนึ่งโอ้น้ำจิตน้ำใจงดงามมาก ทีเดียว เรียกว่าจิตเป็นเทวดา ถึงจะทำได้ บางคนจิตเป็นเทวดาเนี่ยเจอแล้วก็อยากจะทำบุญทำทานทำบุญทำกุศล โอ้อันนี้เรียกว่าศรัทธา แรงกล้า นะภาวนาปัญญาก็เฉียบแหลม เป็นอย่างนั้น คิดอยากจะทำบุญทำทานเป็นปกติรักษาศีลเป็นปกติ ภาวนาเป็นปกติ มองเห็นทุกข์เห็นภัยแล้วในวัฏสงสารนั้นทำได้ชีวิตไม่แน่นอนไม่สั่งสมเอาไว้ พยายามปฏิบัติภาวนาก็รู้ว่า มีศีลแล้วมีทานแล้วเราก็ยังทุกข์นะ ยังมีความอิจฉามีริษยาอีก มีการแข่งขันกันอีก เนี่ยตัวกิเลสนี่มันทำให้เราทุกข์อยู่อย่างเนี้ยไอ้คำที่มีตัวตนหรือเป็นสักกายทิฏฐิอะ มีตัวเรามีของของเราก็แข่งกันเป็นทุกข์มันร้อน นะโอ้มันเป็นไฟตัวนี้ เอ้ามาที่เรา ภาวนาเขามีศีลเนี่ย มีเป็นนักบวชได้สักวันหนึ่งอนุโมทนาสาธุ อย่าเป็นพระก็ตามเห็นโยมก็ใส่บาตรก็สาธุนะ ข้าวทุกเมล็ดที่เขาใส่บาตรเนี่ย ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานความทุกข์ความยาก น้ำสักหยดหนึ่งสักอึกหนึ่ง ก็ไม่ใช่ง่ายอาหารสักคำหนึ่งที่เราบริโภคฉันเราก็สาธุอนุโมทนากับความดีนี้คิดถึงคุณของพระพุทธเจ้า ที่ท่านเสียสละเลือดเนื้อมาถึงจะได้สิ่งเหล่านี้มา ไม่ใช่มาง่ายๆญาติโยมที่ศรัทธาเพราะศรัทธาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระอรหันตเจ้าหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชา เราถึง ศรัทธาพระอรหันต์ทั้งหลาย ถึงมีศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยถึงได้สิ่งเหล่านี้มา ไม่ใช่ง่ายเลย เราก็อนุโมทนาสาธุจิตใจก็ เบิกบานที่เป็นสมาธิ นะมองเห็นละ จิตใจไม่อิจฉาริษยาไม่ซ้ำเติมใครจิตนิ่งสงบ ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลพระเจ้าก็จะเทศอบรมผู้ที่มีบารมีเต็มอย่างนี้นะ ที่ท่านสอนพระยสะใช่ไหม สอนท่านอนาถบิณฑกเศรษฐี เบื้องต้นก็สอนพระยสะโกรบุตรก่อนเรื่องทานศีลภาวนา เต็มแล้วก็เลยสอนเรื่องอริยสัจสี่ ทุกข์เป็นอย่างนี้นะความไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจ พลัดพรากจากของรักของชอบใจไปเจอคนที่ไม่ชอบใจ มันก็ทุกข์ทั้งนั้นเลยอ่ะเจอคนที่ถูกใจก็อิ่มอกอิ่มใจ สบายใจเห็นไหม เราไปรักคนอยู่กับคนไม่ชอบ มันเป็นทุกข์ เกิดมาเป็นทุกข์ แก่เจ็บไอ้ของมันเจ็บเนี่ยมันเจ็บธรรมดา กระดูกข้อเข่าเสื่อมมากๆมันเจ็บเนี่ยมันเจ็บแบบมันจะไม่ไหว ก็ต้องไปผ่าเข่าเปลี่ยนเข่ามันเจ็บ แล้วถ้าคนจะตายมันเจ็บมาแล้วก็มันปวด ไม่ไหวหมอต้องถวาย มอร์ฟีน หรือว่าหมอจะต้องเอาฉีดยามอร์ฟีนให้กับคนที่เจ็บป่วย ไปมากๆเข้ามันก็ไม่ไหวใช่ไหมในที่สุดก็หัวใจจะวายไปเลย ไม่ว่ากระทุกข์ทรมานของขันธ์เนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์รูปขันธ์เนี่ย เวลามันจะแตกมันทรมานที่นั่นเรียกความเจ็บความปวด ธรรมดาความเจ็บความปวดชนิดที่มันจะพอแก้ไขได้ ความเจ็บความปวดที่มันจะต้องตาย ความทรมานมากธาตุไฟมันจะแตกเนี่ย บางคนมันจะร้อนหมดแต่ก็มีบางคนนะที่เป็นนักภาวนานะ ภาวนาอย่างแม่ของพระอาจารย์สาอายุ80อาตมาแนะนำให้ไปสวดอิติปิโส108สัก 84,000 จบ เนี่ยคุณยายก็เก่งมากสวดกันทั้งวัน คอแหบคอแห้งก็ไม่หยุด สวดไปถึง 84,000 จบได้2 รอบ หน้าตาจากหน้าตาที่จะผิวเข้มๆซะหน่อยเขาเป็นคนนครศรีธรรมราช นะคงจะเชื้อสายจากศรีลังกามา หน้าตาก็เปลี่ยนไปเป็นขาวไปหมดเลยอ่ะ ด้วยอานิสงส์การสวดมนต์ การสวดมนต์สาธยายคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อ่ะ นะมีอานิสงส์มากเลย จิตใจงดงามมากลูกจะมาให้ทานพ่อแม่จะสิ้นลมถ้าบอกไม่ต้องรีบนะ ตอนนี้ธาตุไฟของแม่มันขึ้นมาแล้วมันร้อนมันกำลังจะแตกแล้ว รู้หมด แต่ว่าสบายมากจิตใจเบิกบานอิ่มใจ สุขใจนี่สุคติก็เป็นอันหวังได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าเทศสอนเทศโปรดท่านพยศะ เห็นทุกข์ ทุกข์เกิดในเพราะความเกิดแก่เจ็บตายนะเกิดมาก็ต้องทุกข์อย่างนี้ อ้าว เราก็ต้องละแก้ตัวอุปทานให้มันได้สิตัวเราของเราไล่มันได้พระเทศท่านพยศะจิตรวมเข้ามาเป็นสมาธิเป็นปัญญาเกิดรู้แจ้งเห็นจริงเลยเป็นพระโสดาบันนะฟังธรรมของพระพุทธเจ้าครั้งแรก ได้พระโสดาบันแล้ว พ่อแม่ของท่านตามมาอีก ตามมาอีกมาหาท่านพระยศะเข้าใจว่ามาที่ป่าอิสิปตนานี่แหละ พระพุทธเจ้าก็อธิษฐานจิตไม่ให้ลูกกับแม่พ่อแม่เห็นกันนะ เอาเทศโปรดสอนพ่อแม่พระยศะ ทั้งคู่นี่สำเร็จเป็นพระโสดาบันเลยนะเนี่ย อ้าวท่านพระยศะฟังธรรมครั้งที่สองสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เอายังไงล่ะพ่อแม่ก็ อยากจะต้องให้ลูกชายเนี่ย สึกเข้าไปใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นยัง ไม่ได้สึกละ เอามองแล้วลูกชายเราไม่กลับบ้านซะแล้ว ลูกชายเราสำเร็จเป็นพระอรหันต์ซะแล้วพ่อแม่เป็นพระโสดาบันก็มองออกนะพอท่านมีรัศมีผ่องใส หน้าตาอิ่มเอิบท่านว่าพระอรหันต์มีเหมือนกับดวงจันทร์อย่างเงี้ยนะ แก้มท่านก็เหมือนกับ เป็นโรคต่อมเรืองสุกแดงและเลือดอันนี้ด้วยคุณธรรมจิตใจที่เบิกบานก็ทำให้ร่างกายมันผ่องใสไปด้วย นี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นผู้ที่ท่านได้บรรลุอย่างนั้นเห็นอย่างนั้น ท่านก็ทำมาเหมือนพวกเรานี่แหละ ในอดีตชาติท่านก็เคยให้ทานมา รักษาศีลสมาทานปฏิบัติภาวนา แม้ว่าเราทำมาแล้วหลายชาติชาตินี้เราก็ทำอีก ถ้ามันยังไม่เต็มมันยังไม่รู้ไม่เห็นเราก็ทำต่อไปอีกต่อมาถึงชาติใดชาติหนึ่งเราก็จะรู้เร็วเห็นเร็วบรรลุเร็วได้นะทั้งพระทั้งโยมไม่ต้องสงสัย แต่ชาตินี้อย่างไรเราก็ทำเต็มที่เต็มกำลังเพราะเห็นว่าชีวิตนี้ มันบ่ายหน้าไปสู่ความแก่ ความเจ็บความตายโอ้ มันจะอยู่ได้ไหมถ้าเราเห็นอย่างนั้นนะ เห็นไหมคนในโลกเดินไปแต่มันทำไมวิ่งไปมันวิ่งด้วยความเร็วสูง นะเดี๋ยวนี้เขาเรียกสูงอะไรไฮเปอร์โซนิกอะไรอย่างนั้นอ่ะ ถ้าเราเห็นร่างกายมันของคนเราเนี่ย มันวิ่งไปด้วยความเร็วสูงอย่างนั้นอ่ะ มันเสื่อมไปด้วยความเร็วสูงขนาดนั้น เราก็เห็นว่าชีวิตมันทุกชีวิตมุ่งสู่ความตายเลยนะ ในโลกนี้จะเอาอะไรไป ไม่ได้ไม่เอาอะไรแล้วก็แสวงหาธรรมนะเหมือนท่านอะไรล่ะ น้องท่านพระสารีบุตรเห็นไหมล่ะ น้องท่านพระสารีบุตรท่านพระเรวัตตะพระอรหันตเจ้าเป็นเณรก็เป็นพระอรหันต์แล้วนะ พ่อแม่ก็จะจับให้ทำพิธีแต่งงานซะก่อนเพราะว่าจะ ไปบวชกันหมดซะแล้วพี่น้องแต่ว่าท่านเรวัตตะ เห็นเขามาอวยพรให้ว่าให้มีอายุยืนๆก็เห็นแต่คนแก่หลังค่อมฟันเขาหักผมก็ขาวท่านมองแล้วโอ้แก่แล้วเป็นอย่างนี้เหรอมันไม่น่าจะเอาเลยนะ ไม่น่าจะแก่เลยนะเนี่ยไม่ไหว ความแก่ความเจ็บความตายไม่ต้องการละ ท่านก็เลย หากลอุบายด้วยปัญญาหนีออกไป ในสุดท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ยยิ่งบารมีท่านมาก เพราะฉะนั้นให้เราพิจารณาเลยว่าชีวิตนี้มันไม่แน่นอนอย่างนี้ เอาร่างกายนี้สร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลให้ได้ เรียนรู้ให้ได้ไอ้ที่มันตัวเราของเราเนี่ยทุกคนก็อยากจะนะอยากจะรู้พระโสดาบันเป็นยังไง อาตมาเป็นฆราวาสเริ่มปฏิบัติ แหมชอบมาก พระโสดาบันนี่ดีมากนะไม่ต้องไปตกอบายภูมิเพราะกลัวอบายภูมิกัน มันทุกข์ยากลำบากเนี่ยอบายภูมิเนี่ยไม่ไหวแล้ว เกิดภูมิสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายมีแต่ทุกข์ นะ เราก็ฟังเราก็อ่านศึกษาก็รู้อย่างนั้นคราวนี้เราก็ พยายามปฏิบัติสิ วันใดวันหนึ่งเรารู้แจ้งขึ้นมานะเราไม่จะไปคิดว่าจะต้องสมาธิขั้นไหนหรอก เรารู้เราเห็นแจ้งขึ้นมาหายสงสัย หายสงสัยเลยมันก็ เห็นว่ามันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราไม่มีเขา จิตใจมันสว่างสวยอ๋อนี่แหละการเห็นธรรมในสมัยพุทธกาลก็เห็นอย่างนี้ สมัยนี้เราก็เห็นได้นะเหมือนพระเจ้าพระสงฆ์ท่านมาปฏิบัตินั่นแหละ ท่านเห็นใบไม้ร่วงก็มาพิจารณาแล้วชีวิตเกิดเป็นแบบนี้เองเนาะ ชีวิตที่มันทุกข์กายทุกข์ใจลำบาก มันวุ่นวายเนี่ยแต่เมื่อจิตสงบเข้ามาเห็นใบไม้ร่วงลงมาแล้วชีวิตเราก็ต้องตาย จิตรวมเข้ามาก็เห็นธรรมเลย นะเห็นธรรมถ้าสมาธิมากๆเข้าบรรลุธรรมก็ได้ก็อันเดียวกันนี่แหละอย่างพวกเราทั้งทุกท่านเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่7ละ ก็ให้ตั้งใจตั้งใจพอดีพอดีไม่ใช่ตั้งใจจนเกิดความ ตึงเครียดเกินไป เรียนรู้ให้เกิดปัญญาฟังธรรมเกิดปัญญาหายสงสัยได้จิตใจสว่างไสวเข้าใจและเป็นภาคปฏิบัติที่จะทำให้จิตของเรามันสว่างไสว มันเห็นพระนิพพานเห็นความว่างเห็นรูปนามเป็นความว่างเอารูปมันมีไหมล่ะ มันมีชั่วคราวแตกสลายไปเป็นความว่างเพราะฉะนั้นสรรพสิ่งเป็นความว่างความว่างก็เป็นพุทธะ ใจของเราก็ทำให้เป็นความว่างสิใจของเรายึดเมื่อไหร่มันเป็นอุปทานใจของเราวางเมื่อไหร่ใจก็เป็นพุทธะ สองอย่างนี้ให้เราเดินศีลสมาธิในปัญญาในจิตของเรา ให้จิตของเรามันว่างจากความยึดมั่นถือมั่นให้ได้ไม่แต่ทีละน้อยละน้อยก็ตามนะให้ตั้งใจทุกๆท่านเจริญพร
Rahaṃ dadamasi Sadhu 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 Anumodami.